โอ้มีเหตุการณ์ เราต้องอยู่ในมือเราต้องเตรียมเก็บหลักฐาน
เดี๋ยวให้น้องหาทายบัตรก่อนแป๊บนึง
น้องเขามาถ่ายบัตรครับ เอา ไปแล้วบ่เอ้ยขอเลขบ้าน มานำกันบ่ครับคือคนละทีม
แม่นค่ะ
มานำกันนั่นล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นไปหยังพา ลูกเพิ่นมาถ่ายบัตรบ่
แม่นค่ะอันทั้งมายาทั้งมาถ่ายบัตรให้ลูกใหม่
โอ้สมพ่อเราขึ้นเสียงแห้ง
ครอบครัวกับอันนั้นจักหน่อยไหมคะ
ๆบ่ อันนี้บ่ได้มานำกันแม่นบ่นี่
มานำกันนี่ล่ะนี่ล่ะแฟ้นก็เลยไปมีแฟนใหม่เราก็เลยอยากหย่ากัน
โอ บ่เป็นหยังครับคุยกันเดี๋ยวให้ทางพี่ปลัดเจ้าหน้าที่เพิ่น
แต่ว่าบัดนี้กรณีหย่าคุยกันแล้วแล้วแต่ว่า
จบเนาะ
อยากลูกบ่ได้ถ่ายบัตรเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำให้ไปเอาใบเกิดลูกมาถ่ายบัตร
ครับ
เราก็เลยเป็นคนอยากกันเว้ายากก็คือดอกค่ะแต่คือถ่ายก็สิได้เฮ็ดคือเก่าแต่เว้ายากซะก่อน
เออก็เฮ็ดให้ลูกตัวเนาะลูก7เกิน7ปีแล้วจักปีแล้วครับเด็กน้อย
10 ปีแล้ว
โอ้
เศร้าเศร้าหน่อย
ฆ่ากันบ่ฆ่าอยู่ครับ
สาวหน่อยก็ขา
อันบ่คือ FC ระเบียบเพิ่นเด้
โอ้ยของ อัน ต้องจ้างผู้รักษาความสงบที่มัน โหดมาอยู่
สหบ่
ไปพ่อที่เขามาถามผมว่าเป็นหยัง ยังไงใส่งาน3 มื้อ 4 มื้อคือตีกันซุมื้อเขาว่า
โอ้ยเพิ่นบ่เคมความปลอดภัยแทนที่จะสหมาเนาะ
ตามจริงงานมื้อนี้มันต้องมีความปลอดภัยแล้ว
ใช่ๆๆขอบคุณท่านกำนันจ้างเนาะปีหน้าจ้างสาวน้อยอีกเนาะ
โอ้ยวิญญาณเนี่ยจ้างสาวใหม่เลยนะเพราะว่ามันเป็นตีก็ดี
เออเอา
จ้างพระ
จ้างหมอลำมาได้เบิ่งมวยพร้อมเลย
จ้างหมอลำได้เบิ่งมวยเลยครับ บ่แม่นหยังได้ถือคลิป ย้านหมู่นั้นอาละวาดนั่นก็ได้ บ่ว่า มายาแฟนใหม่เราได้ฝรั่ง แต่บัดนี้เราก็โวยวายอีกอย่างลูกตั้ง10ขวบแล้วก็ยังทันได้ถ่ายบัตร ที่เดี๋ยวนี้เด็กเขา7ขวบมันมาถ่าย
เอาเฮ็ดจังได๋อยู่
อ๋อ
เข้าโรงเรียนอิหยังจังได
เข้าแล้วก็นี่ล่ะ
ตกลงกันบ่ได้บ่
ที่นี่ปปให้ไปเอา ทะเบียนบ้านเอ้ยให้เอาใบเกิดก็บ่ไปบ่ยอมถ้าไปสิเอาลูกออกไปเลย
บ่ทันได้เงินบ่
ฮะ
เราบ่ทันได้เงินจากเมีย
จัก
เราว่าลูกก็บ่ทันได้อยู่
แม่นผมอะให้เขาไปโลดแต่ว่าส่งให้มันเนี่ย แม่นผมเด้
กดดีๆด้วยครับ เออ
บัตรเสีย
ครับ
ค่ะว่าเป็นหยังแต่ฉันก็ยังว่าแล้วว่าบ่มีรถนะเราบ่รู้ เราว่าบ่มี
บ้านไหนล่ะครับ
อยู่บ้านเมืองใหม่นี่ล่ะค่ะหมู่15นี่ล่ะ
บัตรยายเบิดอายุบ่
ว่าแม่นเบิดอายุตลอดชีพแล้วแต่มันเสียค่ะ
โอ้ยบัตรเสีย
ค่ะ ถ้ามาหายไปนะแม่บ่
นึกว่าไม่ เออนึก
แม่นเสียดอกหายไป
ได้จักปีแล้วครับเนี่ย
93
มี93
นี่แม่ให้แล้ว บ่ค่ะบ้านเลขที่152ค่ะ
ได้แล้วบ่ครับคุณยาย ถ่ายบัตร เด้ครับ93ปีเด้ครับ
สวยมากเลย แล้วก็เขียนหนังสือได้ด้วยนะ
เอา เขียนไปเลยได้แม่เขียนไปถึงรถเลย
เขียนชื่อตัวเอง
บ่ต้องไปย่างเขียนไปฮอดรถเลย
มาทำไหนงาน
แม่นเอาไม้งามนี่ไป
มาฝากหน้าค่ะเมื่อวานนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ให้ ค่ะ
ท่านผู้ชมไปเขียนให้เพิ่นนี่เอาลงทางพุ่นเด้อทางลาดพุ่น แม่น พี่ลงทางนี้ พอซ้ายไปเขียนไปหยังเพิ่นนั่นบ่ล่ะแม่เออ แต่เบรกดีๆเด้อ เอาหลังลงไหมหน้าแล่นไหลเลยเด้อถอยหลังลง ยายเพิ่นมาถ่ายบัตรครับ93ปีเป็นบัตรตลอดชีพแล้ว บัตรเพิ่นหาย ก่อนเที่ยงมื้อเช้านี่ก็มี เด็ก10ขวบแล้วครับยังบ่ถ่ายบัตร เพิ่นก็เลย แล้วก็พอดีพ่อแม่มีปัญหากันนิดหน่อย เด็กนะครับเดี๋ยวนี้ก็ บัตรเริ่มถ่ายตั้งแต่7ขวบนะครับสามารถถ่ายบัตรประชาชนได้แล้ว
อ่านหนังสือกับสุดยอด
เพียงนำ สูติบัตรนะครับ สูติบัตรตัวจริง ไปยื่นในสำนักทะเบียน
สายตาดีตอนเขา
ถ่ายบัตรได้เลย
ขอบคุณค่ะ
มา
โอ้ที่ได้บัตรสวยแท้ไหม
ส่งยาย
เอาขาลงเอาขาลงคุณยายเอาขาลงก่อน
ย่างได้บ่บัดนี่ไม่อะ
ไปคุณยาย ไปไม่ไม่ไป อ๋อเดินตรงนี้ได้เหรอคะ
ขึ้นประตูหลังฮื้อกันนะ
คือนั่นนี่ละจ้าบ้านกลับบ้านค่ะกลับบ้านจ้า
ส่งยายเพิ่น
ระบางบุรีได้ทำท่าจะเลย ตายไหม มายายจับอันนั้นปะ มันนี่ที่จับอยู่ได้ เดี๋ยวก่อนนะถือไว้ก่อน บัตรเสียอุตส่าห์
ถ้ากรณีบัตรหายก็ ใช้เอกสารนะครับ บัตร ที่ทางรัฐออกให้คือใบขับขี่ที่ไม่หมดอายุนะครับ มารับรองตัวเองได้ และก็ใช้หรือ บุคคลที่น่าเชื่อถือรับรองนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการ เจ้าบ้านนะครับ รับรอง กรณีที่บัตรประชาชนหาย ขึ้นได้บ่ละยาย หาจังหวะหาจังหวะ
แล้วยายจะไปนั่งพูดก่อน แม่ไหน
ตอนมาเรานั่งหน้าหรือนั่งหลัง
นั่งหลังจ้ะ
เออ
นั่งนี่ก็ได้ แม่อยู่แต่รถมันก็สูงเนาะ เดินเดินเดินแม่มันก็บ่ ทำไมบ่ค่อย
เอาขาขวาขึ้นเหยียบบันไดแม่ ขาขวายกขาขวาเหยียบบันไดยกขา ยกก่อนให้เรายกเองเรายกเอง มือขวาเราจับขาเหยียบ ยืดตัวขึ้นเขาประคองแอวเรา ว่าขาบ่แมนเอาขาเมื่อกี้เหยียบบันไดคือเก่าไหม เอาขาขวา ปั๊บดีดตัวขึ้นบ่นี่นั่นไปละ นั่นตัว เขาบ่ก้าวขาขึ้นมันขึ้นบ่ได้แล้ว โอเค ไว้ยาย
อยากหัวเนาะ
เอาอันนี้เอาขึ้นไปนะ เดี๋ยวผม
ใช้มือนี้มือเดียว
93 ปีพี่น้อง
มือนี้มือเดียว มาอีกบ่
มาอีกบ่ติ
มาเที่ยวอีกวะ
มื้อนี้มื้อเดียว
มาเที่ยวอีกวะ ได้แค่นี้ละ โอเค มาเที่ยวอีกวะยาย
7898
น่ะ
ดีครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณ
ครับ ยายเพิ่นมาถ่ายบัตร 93 ปีครับ บัตรเป็นบัตรตลอดชีพแต่บัตรยายหาย เอา คลิปนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบรรยากาศช่วงบ่ายๆบรรยากาศผู้มาติดต่องานครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีคนมาติดต่อ ครับที่สำนักทะเบียนอำเภอกมลาไสยครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ